สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม จูนวันนี้ผมก็จะมาเล่น map อะไรครับอ่ะตัวชุด
แมป
skin ใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
คุณเลมอน เค เอฟ ซี วันวันนี้ผมก็จะมาเปิดโปรนะครับ โอเค โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย step ผมยังอยู่ เปิดโปรปั๊บเปิดโปร เอ้ยเอ้ยเขาตายวอลไม่ติดเพชรเพชรเพชรเขาตายวอลไม่ติด โอ้โห หัวแตก เอ้ยเหี้ยจะจังหมด โอ้ยหัวแตก
ไอทุกคนดูโปรของแท้
อ่ะ ลิงกากูลิกูลิกูลิวางอย่างลิงเอ้ยปิดโปรไม่ได้ ทุกคนครับอย่าเอาไปบอก จี เอ็ม นะครับ
โคตรคานโคตรเลยอ่ะ
เหี้ย
ไม่โดน
เปิดโปรเปิดโปร อานิมูสิกู เฮ้ยปิดโปรไม่ได้ เฮ้ย เออ
เย้
โปรนี่มันเกรียนจริงๆอย่าเพิ่งได้เพชร เอาปืนอื่นแป๊บ เขาว่าคนดูน่าจะขำค้ากอะคนดูขำกากแน่นอนเองว่าไหม
แน่นอน
มาแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้เขาเปิดโปร อาเนมอติโคเรซอนเตเตเตเอนี่บอยโวโซเรซ เจ้าอยู่ไหนโอ้ยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยใส่บอลไม่ติด ดีกาวารุ เอ้ย เฮ้ย เอาสไนมั่งเอาสไนมั่งเพชรโว้เล่นสไนเคยเห็นไหมเฮ้ยเพชรเฮ้ยเพชรถ้าสับปืนนี่ใช่เลยแหละ เองว่าไหม
ทำอะไรลูก
เล่นเกมครับ เดี๋ยวเล่นเกม free fire อย่าเพิ่งเลยเพชรอย่า อย่าเพิ่งเลยเขาขอ
กาดิดาดำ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 
เอ็งอย่าเพิ่งทำเขาเอ็งอย่าเพิ่งทำเขา เอ็งอย่าเพิ่งทำเขาอย่าเพิ่งเด้อเขาจะลองสับปืนดู เพชรมาดิโอ้ยไปไหนวะ เฮ้ย
โอ้ยเขาค้างเขาค้าง
โอเคตายแล้ว ลีกาวารุ อุ้ยเหี้ยหัวแตก เฮ้ยกูพันยาไม่ได้
ขอของหน่อย
กูพันยาไม่ได้ ฮะ เอาเอาไปไม่ออก เอ๊ะไอ้ยายิงเขานะเอ๊ะยิงเขายัง ขวา ทำอะไร อย่าเพิ่งยิงผมนะครับผมเป็นลิงกาคนเดียว มาแค่ ลิงกากูเฮ้ย ตายผม
อย่าเพิ่งนะจุ
เฮ้ย ตายผมไม่ติด ตายเลย
โอ้ยจูอย่าเพิ่ง
สูดอย่าดม อัพเกาะก่อนนะยิงเกาะเขาเกือบแหกเลย ผมจะมาเปิดโปแปะ ลิงกากุลิกุลิกุลีวางเชลิงกากูลิงกากู โอ้ ตายคาที่เลย เอาอันเดิมดีกว่า สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮีย โปรตัวนี้มันมันจะตายแล้ว
เอาเนี่ยเดี๋ยวเพิ่ง
จูจู
เขาขอเปลี่ยนปืนก่อน
ทีโพสทีโพส เพชรแบบนี้บั๊กไปเนี่ย
น่าจะใช่
เพชรยังไงแต่เขาจะกลายเป็นโปรของแท้ให้ดู เพชรมาแล้วแชร์เด็กกันไปดูแชร์เด็กเก็บกดฟ้าเอ้ยมันไปอย่างเดียวเนี่ยเอ้ย เอ็นเอสกดฟ้าดูเอ็นเอสก็ลาดู เอสก็ลากันอะไรกันลาโอ้
อย่าเพิ่งจุด โอ้ย
ขอโทษขอโทษ
คิวคูลดาวน์อยู่
มาแล้ว สวัสดี โอ้ยเฮียนี่มันเล่นเอ็มเจ็ดเก้าเลย สวัสดี
เฮ้ยจูอย่าเพิ่ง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 
อะไรเหรอ
เอ้ยอย่าเพิ่งนะ
เอ๊ะถ้าเรากดท่าเต้นไปด้วยมันจะเป็นยังไงวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้แหละเขากดท่าเต้น
เพชรเพชรเพชร อัสกิราลิงเซกัลกราลิง เฮ้ยเพชรขอจับมือหน่อยเพชรขอจับมือหน่อยเพชรขอจับมือ เพชรขอจับมือหน่อยอีจะไปไหนขอจับมือเองขอจับมือ ขอจับมือหน่อย ไม่ให้จับมือใช่ไหม
เฮ้ยเขา เอ็งหันมาดูเขาเลย
โชว์จักรแร้
เอ็งหันมาดูเขา ยิงไม่ได้อ่ะ
แตกเลย
เฮ้ยนี่เขารู้ละ
อันนี้เล่นแบบตลกไม่ให้แบบจริงจังนะครับตอนนี้ ตอนนี้หกนาทีแล้วกลัวว่ากูจะตัดคลิปไม่ทัน เดี๋ยวเพิ่งนะเพจเดี๋ยวเพิ่งนะ เขาขอลองกดทับเส้นก่อน แปะ เดี๋ยวเพิ่งนะ
My little pony
เฮ้ย
My little pony ลาลาลา
เฮ้ย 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 เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ลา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 
กูกำหมัดแขนแขนแล้วเนี่ยทำไรอ่ะทำไรอ่ะทำไรอ่ะฮะทำไรอยู่อ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำไรอ่ะเพชรจะต่อยนะเพชร
อย่าคิว
เพชรเพชรไอ้ดูเขาไอ้ดูเขาเพชรไอ้ดูเขา จิ้มหัว
อย่า คิวอย่า
โอเคจิ้มหัว
หมวกเขาจะระเบิดละ
จับผมกันโอ้ยเหี้ย
มาคิวมาฟันดาบกันดีกว่า
โอ้ยเหี้ยอย่าเพิ่ง โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟันกูไปเอากูดาบก่อน เดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งเด้อ เอาดาบกัน
ดาบโคตรเฟี้ยว
มึงมาดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเขารู้ละ ไอ้เหี้ยลืมกด
อืมอืมแตก
อย่าเพิ่งคิวอย่าเพิ่ง เขาลืมกดอย่าเพิ่ง เฮ้ยเขารู้ละ
อุ้ยเหี้ยไม่ตายได้ไงวะ
นี่ดาบดาบเขามีเขาถือดาบอยู่เนาะ
อุ้ยเหี้ย อืมแตก
เขาบอกให้ใช้ดาบ
โอเคโอเค อืมแตก
เขายังไม่ได้เริ่มเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาดวลข้าศึกกัน
เฮ้ย
จุ๊บยา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ย
อย่าเพิ่ง
โอ้ย กดท่าเต้นแบบท่าเต้น ไอ้ในนี้มันมีท่าเต้นอยู่ไม่ใช่ปะ ท่าทางตบมือเอ้ย อันนี้คืออะไรวะ ไงพวก อ๋อสวัสดีอันนี้บ๊ายบาย อันนี้ต่อสู้โดยใช้เอ้ยไม่อย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง บอกว่าอย่าพึ่ง ใช้ได้ วิดพื้น กะ อ๋อหัวเราะ ดูนะเขาจะเขาจะหัวเราะเองเลย ฮ่า เอ้า ไอ้เหี้ยท่าเต้นกูหายไปแล้ว เฮ้ยมันกดท่าเต้นได้ท่าเต้นของในเกมนี้มันยังไม่บั๊ก
เฮ้ยจริงเหรอ
เออเพชรเขาหัวเราะเองเลย ว้า ว้า
เอ็งดูสกอร์เอ็งดูสกอร์
ว้า เอ็งยิงขีปนาวุธจากไหนน่ะ
ฮะ
เอ็งยิงขีปนาวุธออกจากตรงไหน เพชรเอ็งยิงขีปนาวุธออกจากตรงไหน เอ็งทำอะไรวะ เพชรเอ็งเขาถามหน่อยเอ็งยิงขีปนาวุธออกจากไหน
ฮะ
เอ็งยิงขีปนาวุธออกจากไหนอะ
วัดสับโปะ
โอ้ย อย่าตบนะ โยโย่ เพชรเขาจะเตะเสยหน้า เขาจะเตะเสยหน้าเอง
ไม่นะ
เขาจะเตะเสยหน้า มานี่
อย่า
อ้อ อ้อเกิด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 เอื้อเอื้อเฮ้ย นี่แน่ นี่แน่
อย่าจูมาจูเรามาเล่นเรามาหาอะไรขำๆกันดีกว่า โอ้จู
โอ้ย ไอ้ยิงขีปนาวุธออกจากไหนวะ
ไม่รู้
อาตาปตปัดอาราบะยงย้าย
อ่างางาง
ตีเลิกเพชรเขาจะตีกากามหาเอง
เรามาเรา เรามาสู้กัน อ๋อ
อย่า
บนพลัง
อย่า เฮ้ย
อย่ามาถาเขานะ
อย่ายิงไม่โดนเลยโอ้ยมันยิงขีปนาวุธ เดี๋ยวเอาขีปนาวุธไปด้วยเองอย่าเพิ่งเดิน แต่เขาเอาขีปนาวุธไปก่อนเองจะต้องตกใจเอา
เย้เขาพ่ายแพ้
อย่าเพิ่งเดินเขาเดี๋ยวเขาอำลาทุกคนแค่นี้ก่อนคลิปมันยาวเกินไปเอาล่ะทุกคนครับเองมานี่เองมานี่
ดูอย่าเพิ่ง เอ็งดูเขาไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดู
เอาล่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ตรงนี้กันที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะคุณคุณเป็นไงบ้างครับคุณไดมอนด์เคสซีรู้สึกยังไงกับแบบนี้
โอ้สนุกมากเลยนะครับ
โอเคครับจบคลิปแต่เพียงเท่านี้
ยังไม่ตาย
เยี่ยไม่ตาย